พระพรใจให้แก่พวกข้าพเจ้า
รถน้ำมนต์
โอ้ยโอ้ย โอ้ย สิริสิขารตเตนันตริเควิมา
วันเอ่ยวันนี้เป็นวันเลิกดีสี สุขทวัน มงคล นาม ทำบุญบ้านเลิศล้ำสำราญวิญญาเหมือนทิพย์วิมานสถานเทวา เทพบุตรเทพธิดา ต่าง
เทนะสัจวัเทนะโหตุเต
พร
ส
ดนประสานทำบุญบ้าน
บ้านเพิ่นบ่มีเงินเลยจ้า บ้านเพิ่นบ่มีเงินคือบ้านเฮา
สิ่งสังวรมีที่นอน มีที่กิน มีชายคา ฟ้าฝน ไร้กังวล สมทวิน ดุจมัจฉา มีวาริน ดังนาคิน มีบาดาล มีวิมานของเทพบุตร เรามนุษย์ก็ต้องมีบ้านโดยญาติ และแรงงานอันไพศาล ที่ไหน ฟังเสียงโห่ โอลาลัน ท้องสนั่น ลั่นไปไกล เสียงดนตรี ที่เราใจ ชื่นอยู่ใน ประเพณี พระสวดมนต์ เจริญพร แผ่ถาวร
บริวารทั้งหลายเหล่านี้อาเชิญ
มาสัพพี ตรวจวารี ตามเวลา กวดน้ำหลัง ตั้ง สติ ยังกินจิ บาง
ถามว่าไปยังไงมายังไง
ไปไงนี่
ไปยังไงมายังไง
โอ้
มาไงเสียงดัง
นำลูกนำหลานเหเร่ร่อน
โอ้
มาจากเขมรเห็นเหนู่น
น่า
แล้วมาหาที่อยู่
โอ้หาที่อยู่
จ้า
มาเห็นร่มโพร่มไทรมันเย็นยอกดีเลยอยากจะขอพักขออาศัยขออยู่ด้วย
จ้าให้อยู่รู้จ้า
นี่คิดว่าจะมาอยู่ตรงนี้ว่ากันเถอะนี่
นั่นแหละ
โอ้
ให้อยู่
อ๋อ
ถ้าคิดว่าอย่างไรหลานมาล่ะ
นะ
มาเลย
ชื่ออะไรนำ
แล้วชื่อไหนมาไหนไอ้ยังไงนี่
ชื่ออะไรนำเข้ามาว่ากันนี่
ชื่อไหนนำเข้ามานี่
โอ้ ยังไม่รู้ชื่อนี่
ยัง
สาธุพรหมาจโลกาธิปติสหปติกรังสเนทิปรา
ซุกแกกินเราทำไมนี่
โอ้ไม่เหลือ
ยา สาธุพรหมาจโลกาธิปติสหปติกรัง
โอ้นี่พอ
ปรายาจาชาสันติทาสัตตาปราชตชาติกาเทเตโตธรรมังอนุกัมปิมังปจัง
หูค่อยดีแล้ว มา ถึงอีก
จำได้แล้ว
จำได้แล้ว
ผม นำลูกนำหลานขึ้นไปว่ากันนี่
มา
ให้อยู่เอง
เดี๋ยวนี้ก็
จ้าเข้าได้แล้ว
อยู่ดีมีสุขเด้อมา
สาธุสัพเพกาเมจรูเปชริติกราตเตจันตลิเควิมาเนเทเประเทจคาเมตรุวนาคหาเนเคหาวตุมหิเคเตภูมาจยันตุเทวาชลาทลาวิสเมจกกันธรรปนาคาติทันตาสันติเกยัง
รับแล้ว
มุนิวราวาจนังสาธโวเมสุนันตุจึงเนี่ยโสระพรใจให้แก่พวกข้าพเจ้าและถึงบ้านมา
รถน้ำมนต์
อิติปิโสภควา ยาตราชเมภวิสติอนวัชตาจะพาสุโย โย โย
สู้อุตส่าห์เก็บเงิน
อิมินาสกาเทนะ
บ้านหลังนี้เป็นสิ่งที่แสนภูมิใจ
น้ำแรงน้ำพักจนลงหลักมีวันนี้ได้ ถึงไม่ต่อใหญ่
เป็นวันพระสัพพัญญู
เท่าไรก็บ้านของเรา
เด้อเอา ทำบุญหาผล
ภาษา
มาโตจะโล
ใส่บาตรทำบุญฉันเช้า
ของขวัญชิ้นสวยมีทั้งซองช่วยจากเพื่อนบ้านเรา ของหวานเบียร์เหล้า ที่บริการ
ได้เลิกยามงดงามตามประเพณี ขึ้นบ้านใหม่นี้ จงมีโชคดีทุกบ้าน
ให้อยู่แล้วรวย
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
งานขอให้รุ่งเรือง
จงอยู่ร่มเย็นจงเป็นเช่นเคหาทอง สุขภาพเจ้าของก็จงสมบูรณ์ทุกเรื่อง
เจ้าภาพเอ็มหน้าเพื่อนรอยยิ้มใจปริ่มประเทืองขึ้นบ้านทำบุญหนุนเนืองให้มีครบเครื่องอย่าขาดอย่าเขิน
ไงในไงเจี๊ยบเรียนอเด้อไงในไงตืดไงเจี๊ยบเรียนอลังบ่เททำไมวันนี้ก็เลิกดีที่ได้ขึ้นได้บ้านใหม่ ให้อยู่สนุกสุขกายพ่อแม่และผัวเมียยังมีบ้านเบื่อบ้านเหม็น ขนุนแย่กินยวงต้องกินนวงกินใหญ่โชคดีที่ขึ้นบ้านใหม่ให้อยู่ชุ่มกินเย็นหมดทั้งชายเอ่ยทั้งหญิงอย่าได้กินหญิง อย่าลำบากยากเข็นให้ชูเย็นชูเช้าว่าหลวงปู่บ้านยางแกเป็นคนเก่าให้ตามดูเลยชูเฉิดให้เงินมากกว่าวันก่อนจะขออวยพรงานวันนี้ให้ชื่อของพวกท่านนี่หอมคือดอกพิกุลไม่มีแมงวัน กวน ดีมีชัยเด้อ
ครับผมครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ให้หลายสมความมุ่งมา่ปรารถนา
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วรวย ไม่ได้เงินเป็นล้าน ทุกคนในบ้านการงานขอให้รุ่งเรือง
จงอยู่ร่มเย็นจงเป็นเช่นเคหาทองสุขภาพเจ้าของก็จงสมบูรณ์ทุกเรื่อง
เจ้าภาพเอ็มอิ่มหน้าเพื่อนรอยยิ้มใจปริ่มประเทืองขึ้นบ้านทำบุญหนุนเนืองให้มีครบเครื่องอย่าขาดอย่าเขิน